สวัสดีครับพี่น้องครับ ดีใจมากที่ได้มาพบกันอีกในวันนี้นะครับก็ผ่านไปเป็นบทเพลงจีน2เพลงนะครับน่ารักมากครับ หลังจากนี้ก็พบกับผมอีก2เพลงนะพี่น้องนะเวลากระชั้นชิดนะครับยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจ คอยอยู่นะครับพี่น้องครับ เพลงแรกเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เสร็จจากงานนี้พี่น้องคงไม่ลืมนะ ไม่ลืมแน่นอนเลย ไปพร้อมกันเลยนะพี่น้องนะไปตั้งแต่วันนี้เลยพี่น้องครับไปเลยปฏิรูปประเทศไทย คนไทยต้องมาเดือดร้อนไม่ต้องไปสับสน การเมืองเรื่องของทุกคนหลีกไม่พ้นถึงวันตายตั้งสภาประชาชนเลือกคนดีมีมากมายเข้ามากวาดล้างอบายบ้านเมืองไทยจะได้สวยงาม อำนาจอธิปไตยคนไทยต้องไม่หม่นไม่มองทำกินต้องคอยปกป้องเพื่อนพี่น้องของไทยหยุดทุนต่างชาติสามานคือพลานสูบกินเรื่อยไป หมดสิ้นทรัพย์สินคนไทยต้องผลักไสออกไปเสียที ได้โปรดเถิดนาเทวาขอความถูกต้อง แผ่นดินมองช่วยพี่น้องปรองดองให้ได้ เราเสียเวลา มาแสนไกล อธิปไตยของคนไทยต้องกลับมา ต้องช่วยกันแล้วพี่น้องปกป้องชาติเราไว้ ปฏิรูปประเทศไทยต้องสดใสเสรีลูกหลานเราคอยเกื้อหนุนรู้คุณปกป้องคนดีผ่านมาทนทุกข์ทวีต่อไปนี้จะได้สบาย ได้โปรดเถิดนาเทวาขอความถูกต้อง แผ่นดินมองช่วยพี่น้องปรองดองให้ได้ เราเสียเวลา มาแสนไกล อธิปไตยของคนไทยต้องกลับมา ต้องช่วยกันแล้วพี่น้องปกป้องชาติเราไว้ ปฏิรูปประเทศไทยต้องสดใสเสรีลูกหลานเราคอยเกื้อหนุนรู้คุณปกป้องคนดีผ่านมาทนทุกทวีต่อไปนี้จะได้สบาย ผ่านมาทนทุกทวีต่อไปนี้จะได้สบาย พี่น้องเอ๋ย เพลงนี้ผมเคยเล่นที่เวทีนี้แหละเป็นครั้งแรกนะครับเมื่อเดือนมกราคม จำได้นะพี่น้องนะตอนนั้นหนาวมากเลยเนาะ พี่น้องครับเราสู้มาถึงขนาดนี้หลายเดือนหลายวันแล้ว คงใกล้แล้วล่ะที่จะชนะเนาะเราก็หวังว่าอย่างนั้นก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะพี่น้องนะ เราจะชนะได้นะพี่น้องนะไปพร้อมกันเลยพี่น้องให้กำลังใจศาลกันเลยนะพี่น้องเอ้ย ไม่ไหวแล้ว ข้าแต่ศาลที่เคารพที่เคารพ ข้าแต่ศาลที่เคารพของคนไทย เราทนไม่ไหว การเมืองไทยไม่รุ่งเรืองฝืดเคืองผู้นำประชา เปลี่ยนหน้าโกงบ้านกินเมืองแก้กฎหมายผิดหลายเรื่องเห็นบ้านเมืองใกล้ล่มสลายที่พึ่งสุดท้าย ในพระปรมาภิไธย บ้านเมืองอ่อนไหว มีภัย อันน่ากลัวอยู่ใกล้ตัว นักโทษหนีคุก ยังล้อมรุกพระเจ้าอยู่หัว ละเมิดศาลคิดทำชั่วโปรดนำตัวลงโทษอาญา ข้าน้อมยอมรับตุลาการไทยกับอำนาจศาลที่ยิ่งใหญ่ ไม่ขอยอมรับคอรับชันเมืองไทยใครทำผิดมาต้องรับโทษไป สุขใจจริงแท้แน่นอนกราบรับพรเบื้ององค์ราชา น้อมกายถวายสัตย์ปฏิญาณในพระราชองค์การพระมหากษัตริย์ไทย ขอปกป้องศาล ด้วยใจรักและภักดี เทิดในศักดิ์ศรี คุณธรรมน้อมนำวิชาตลอดมาพาชาติสุขสันต์ ยุติธรรมตรงตามตำราให้หมดทุกข์ทั่วอาณาให้กลับมาเหมือนเดิม ข้าน้อมยอมรับตุลาการไทยกับอำนาจศาลที่ยิ่งใหญ่ ไม่ขอยอมรับคอรับชันเมืองไทยใครทำผิดมาต้องรับโทษไป สุขใจจริงแท้แน่นอนกราบรับพรเบื้ององค์ราชา น้อมกายถวายสัตย์ปฏิญาณในพระราชองค์การพระมหากษัตริย์ไทย ขอปกป้องศาล ด้วยใจรักและภักดี เทิดในศักดิ์ศรี คุณธรรมน้อมนำวิชาตลอดมาพาชาติสุขสันต์ ยุติธรรมตรงตามตำราให้หมดทุกข์ทั่วอาณาให้กลับมาเหมือนเดิม <laughs> ให้นำประเทศชาติกลับมาเร็วๆนะครับข้าแต่ศาลที่เคารพ ขอบคุณมากครับพี่น้องครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เบิ้มราชพฤกษ์นะคะเราก็ยังต่อสู้ยืนหยัดกันมาตลอดสำหรับพี่เบิ้มแล้วก็พี่หมวยนะคะซึ่งจากเป็นผู้ชุมนุมตอนนี้ก็สามารถที่จะมาร้องเพลงขับกล่อมเราได้เลยนะคะ